สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับคุณสนิสาด่านปานหรือคุณอ้อมและคุณณภัทรวงศ์สกุลทองหรือคุณภัทรสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะทั้งสองท่านเป็น
สวัสดีครับ
อะไรกันฮะ
เป็นก็เป็น
เป็น แฟน
แฟนกัน
<laughs> โอเค
<laughs> ค่ะ
อ่าฮะคุณอ้อมกับคุณภัทรนะฮะตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
<laughs> ก็ผมเป็นพนักงานประจำนะครับก็เป็นพนักงานขาย นะครับก็ดูแลทางภาคเหนือ กับภาค
ขายอะไรฮะ
ขายเทปกาวครับ
เทปกาว
เทปกาว
ของ3M
ซ้ำครับ
อ๋อ มีหน้ากากกันฝุ่นไหมฮะ
มีฮะ
ขาดตลาดช่วงนี้ขาดตลาด
<laughs> ครับ
อ๋อขายเทปกาวอยู่เป็นดูแลทางภาคเหนือ
ครับผม ภาคเหนือกับภาคอีสาน
อ๋อ
นะครับอืม
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วของคุณ อ้อมล่ะฮะ
เป็นพนักงานบริษัทค่ะอยู่ฝ่ายกฎหมายที่ปรึกษาให้
อืม
คำปรึกษาด้านกฎหมายอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อโอเคอ่าฮะแล้วก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์หม่า
ใช่
ครับ
ทั้งคู่โอเค
ค่ะ
ไปยังไงมายังไงถึงมารู้จักอาจารย์หม่าได้ครับใครเป็นคน
ก็
อันนี้
เริ่มตั้งแต่ปี
57
57 57พอดีว่าไปรู้จักพี่คนหนึ่ง
อือฮึ
คือตอนนั้นเนี่ยพยายามหาที่เรียนฮวงจุ้ย แต่ว่าตอนนั้นยังไม่รู้จักอาจารย์หม่า
ครับ
นะครับไม่รู้จักอาจารย์หม่าแต่ว่าพี่เขาแนะนำให้ลองมาเรียนกับอาจารย์หม่าดูเพราะว่าอาจารย์สอนฟรี
ตอนนั้นทำไมถึงจะเรียนอยากเรียนฮวงจุ้ยฮะ
ตอนนั้น หาบ้าน หาบ้านก็เลยคิดว่าคือจริงๆเนี่ยรู้จักฮวงจุ้ยมานานแล้วก็คือแต่ว่ารู้จักแค่เผินๆนะครับ ก็อยากจะเรียนรู้ให้มันลึกๆขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆตั้งใจจะไปเรียนกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งแต่ว่านั่นคือ เป็นคอร์สแล้วก็เสียเงินเรียน แต่บังเอิญว่าก่อนที่จะไปโรงเรียนเนี่ยไปรู้จักกับพี่คนหนึ่งเขาก็แนะนำบอกว่าเอออาจารย์หม่าสอนฟรี
ครับ
นะครับก็เลย ลองดูคลิปก่อน search หา ชื่อ ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าในคลิปแล้วก็เจอคลิป
อืม
รายการ VIP
อืม
ครับก็ศึกษามาประมาณสัก1-2สัปดาห์ก็ตัดสินใจมาเรียน
อืมฮึ
ครับอืม
อืมฮึ นี่ประมาณปี57โอเค
ครับ
ดูคลิปแค่1-2สัปดาห์
ใช่ประมาณนั้นฮะ
อ่าดูไปกี่คลิปฮะ
เยอะครับ
อ่าฮะ
ตอนนั้นที่ตัดสินใจเนี่ยเพราะว่ามีคลิปหนึ่งเนี่ยที่คุณเมย์สัมภาษณ์อาจารย์หม่าเนี่ยแล้วอาจารย์พูดว่า เกิดมาเนี่ยอย่าเสียชาติเกิด
อ่า
ก็เลยตัดสินใจมาแบบศึกษาจริงจัง
คำนั้นมันไปอะไรมันไปทัชชี่ไปอะไรยังไงฮะ
ครับ อ่า คือ โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรที่เรียกว่า ดีที่สุดคืออยากได้อะไรมันดีกับชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าพออาจารย์พูดอย่างเงี้ยเหมือนเราเคยปล่อยชีวิตเราให้ไปเดินไปตามแบบ เขาเรียกอะไรเดินไป
ชะตากรรมอะไร
ไปตามดวง
ตามดวงอะไรอย่างเงี้ยใช่
เงี้ยตามดวงจะขึ้นจะลงอะไรเงี้ย
คือเราก็อยากจะแบบ อาจารย์พูดมาอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอ่ะลองดู
ครับ
ลองไปเรียนดูก่อน อ่า ก็หลังจากนั้นมันก็เรียนมาตลอด ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นคุณอ้อมรับรู้
มาด้วยกันค่ะมาด้วยกัน
อยู่ตลอดเวลา
ใช่
ค่ะ
อืม
ครับอืม
ไม่ได้ มีความเห็นอะไรเพิ่มเติมกับเขาไหมฮะ
ไม่ได้ค้านค่ะก็คือเห็นด้วยก็คือชวนก็มาด้วยกันมาศึกษาจากที่ตอนแรกเราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรก็ฟังจากเขาฟังมาฟังอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสนใจก็เลยมานั่งเรียนด้วยตลอด
อือฮึโอเคหลังจากที่ได้มาเรียนรู้แล้วเป็นยังไงบ้างฮะได้บ้านตามที่ต้องการไหม
ก็
ได้ความรู้เอาไปซื้อบ้านตามที่ต้องการไหม
ก็ได้ความรู้ครับแล้วก็ไปหาที่ก็ให้อาจารย์เพิ่งไปตรวจมาเมื่อตอนเดือนกันยาปี
เป็นที่ดิน กันยาปีที่แล้ว
เดี๋ยว
ที่แล้ว
เดี๋ยวก่อน คุณเรียนรู้ตั้งแต่ปี57
ใช่
เพราะว่าคุณจะซื้อบ้าน
ใช่
ใช่
ใช่ไหมฮะ58 59 60 61 4 ปีเต็มๆเนี่ยนะฮะ
4 ปีใช่
จริงๆเราได้ที่มาก่อนแต่แบบรอคิวอาจารย์ไปตรวจอย่างเงี้ยค่ะว่าจะอนุญาตให้ที่ดินตรงนี้ปลูกบ้านได้ไหม
อืม
แล้ว4 ปีอะฮะ
4 ปีคือตอนนั้นเนี่ยหาบ้านก็จริงแต่ว่าพอเรียนเริ่มเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยเริ่มไม่อยากได้บ้านแล้ว ก็
เพราะ
คิดว่าบ้านที่เห็นเนี่ยคือเป็นบ้านจัดสรร
อืม
แล้วก็เท่าที่เรียนมาเนี่ยคือมัน
ก็ไม่ได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยตามวิชา
ใช่ใช่มันไม่ดีที่สุด
อืม
คือเราพยายามคือ พยายามหาที่มันตรงกับที่เรา ตามดวงชะตาที่เราจะอยู่ได้อะไรเงี้ยครับ
เออ เออ อ่าฮะ
ก็ตอนนั้นตัดสินใจว่าถ้าต้องการดีที่สุดเนี่ยก็ ทำตามที่อาจารย์บอกดีกว่าคือหาที่ดินแล้ว
หาที่ดินที่ดีอืม
ดีไซน์เอง เฉพาะ
อืม
ของเราเองดีกว่า
คือไหนๆก็จะทำแล้วอะค่ะก็คือทำให้ถูกต้องไปเลย
อันนี้คือ อ๋อ
อืม
คือเหมือนกับว่าทั้งคู่เห็นตรงกันว่าต้องหา
ใช่
the best
ครับ
ของตัวเอง
ใช่ใช่ค่ะ
อืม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 หายากนะที่คือหลายต่อหลายคนอาจจะ แรกๆก็อาจจะมีไฟ
ครับ
แรงดีแต่พอไปนานๆคือก็เริ่มรู้สึกเออมันไม่ได้หรอก
อืม
เอาแค่เท่านี้ก็พอมั้งอาจจะไม่ได้100%แต่คุณทั้งสองไม่ใช่อย่างนั้นคุณ
ค่ะ
ครับ
ทั้งสองก็จะรู้สึกว่าเอ้ยยังไงมันก็ต้อง ไหนๆทำแล้วต้องทำให้มันดีทำให้มัน
ครับ
ใช่ค่ะ
ดีแล้วก็ไม่ได้มี อะไรนะพลังงานที่มันลดน้อยถอยลงไปเลย
ก็หามาตลอดคือหามาร่วม2ปี
ไม่ อืม
อืมฮึ
แต่ว่าที่หาได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ดีแบบดี
อืม
ดี 100%อะไรเงี้ยครับแต่
100%
อืม
ว่ามันก็ยังก็อาจารย์ก็บอกว่าก็ดีกว่า คนธรรมดา
อืมอืม
อาก็
อืม
ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ประมาณนั้นอืม
อืมอืมอืม
ประมาณนั้น
แล้วอาจารย์ก็เพิ่งไปตรวจบ้านเมื่อประมาณปีที่แล้ว
กันยาปีที่แล้วใช่ค่ะ
ใช่ไปตรวจที่
อ่าฮะนี่เราคุยกัน กุมภา62
ครับอืม
อืม
กันยา61อาจารย์ไปตรวจ
ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็โดนคอมเมนต์มาเยอะครับว่าที่เนี่ยคือมีภูเขาหลังก็จริงแต่ว่าเป็นภูเขาเด็ก
อืม
แล้วก็ไม่มีเสือมังกร
อืม
แล้วก็พื้นที่เนี่ยยังเป็นพื้นที่แบบ ยังไม่ค่อยมีบ้านคนสักเท่าไรอะไรเงี้ย
อ๋ออยู่ที่ไหนฮะคือ
อยู่ที่จอมบึง
จำเลย
ครับ
อ๋อโอเคอ๋ออยู่ต่างจังหวัด
ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะฮะโอ
ใน
ใช่
เคโอเคอ่าอ่า
กรุงเทพ ครับ
แล้ว แต่ว่า
อย่างน้อยมีภูเขาที่ถูกทิศได้ตำแหน่งอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็เลยอนุญาตให้สร้างได้
อ่า อ่า
อาครับ
อืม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 อันนี้คือไปดูที่ดินเหรอฮะ
ใช่ค่ะที่ดิน
ที่ดิน
ยังไม่ได้สร้างด้วยซ้ำ
เปล่า
ยังไม่ได้สร้าง
ยังค่ะ
โอ้แล้ว4 ปีมานี้คือก็อยู่
ก็อยู่เป็นอพาร์ตเมนต์
อ๋อ
ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยแหละครับ
อ่าอะไรทำให้แหมคือถ้าจะบอกว่า ต้องการความเป็นเลิศที่สุดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันคือทุกคนมันก็ต้องการอะนะฮะแต่อะไรทำให้คุณมีกำลังใจทำให้คุณทั้งคู่เลยเนี่ย มีแรงขับได้ขนาดนั้นฮะคือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะแบบโอเค ความรู้ทางฮวงจุ้ยมันก็ดีนะแต่ความเป็นจริงที่ต้องใช้ชีวิตอยู่มันก็อีกเรื่องหนึ่งไง
อืม ก็อะไรที่เป็นแรงขับ คือมันเป็นส่วนตัวตั้งแต่เด็กแล้วที่จะชอบอะไรที่มันที่เราอยากได้อะไรเราก็ต้องหาให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างคือเรา ใช้การอธิษฐาน ขอจากอาจารย์ว่าขอให้ได้เจอ คือจะไม่ต้อง100%ก็ได้แต่ขอให้ดีกว่าคนทั่วๆไป
มันมีมัน
อะไรเงี้ย
คือการอธิษฐานหรือการ4 ปีมาเนี่ย
ครับ
มันมีทรายหรือมันมีผลอะไรให้เห็นเป็นรูปธรรม ไหมว่าเออเราทำแบบนี้เราได้แบบนี้
อืม
คือระหว่างนั้นระยะทาง4ปีเนี้ยค่ะในเรื่องของงานเรื่องอะไรของเราก็ดีขึ้นก็คือ
ทำให้เราเชื่อมั่นในวิชา อ่า
ชีวิตเราง่ายขึ้นอย่างยกตัวอย่างของอ้อมในตอนแรกเลยที่มาเรียน ในช่วงนั้นคืออยู่ในช่วงเปลี่ยนงานตั้งใจจะหางานใหม่จากทำงานเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยค่ะอยากได้เป็นงานประจำ
อืม ฮะ
ก็เลยตอนแรกเราก็ยื่นใบสมัครไปหลายที่เหมือนกันก็มีเรียกไปสัมภาษณ์บ้างแต่ก็ไม่ได้คราวนี้ก็เลยพอเริ่มมาเรียนปุ๊บเริ่มมีเคสว่า ขึ้นไปปรึกษาอาจารย์อาจารย์แนะนำอาจารย์มาแนะนำว่าให้ไปตั้งชุดบนช่างก็เลยกลับไปก็ตั้งชุดบนช่างทำเคส ทานลูกเกดก่อนไปสัมภาษณ์อย่างเงี้ยค่ะก็ไปสัมภาษณ์มา หลายที่และทุกที่เรียกหมด
อืม
ทุกที่ตกลงกับเราหมดเหลืออย่างเดียวคือตกลงว่า ข้อเสนอของเขาเราโอเคไหมที่ไหนดีที่สุด
คือเรากลายเป็นฝ่ายเลือกได้แล้ว
ใช่เราเลือกได้แล้วค่ะ
นี่คือหลังจากที่ทานลูกเกด
ใช่หลังจากที่ทำเคสประมาณ 2-3 สัปดาห์เองค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ล่ะก่อนหน้าที่จะทำเคสเนี่ย
ก่อนนั้น
คุณก็ได้ไปสัมภาษณ์งานมาเหมือนกัน
ใช่มีสัมภาษณ์แต่เขาไม่เรียกตัวเงียบ
อ๋อ
ใช่
อ่าฮะอ่าฮะ
อือฮึก็เลยมั่นใจว่าแบบ
เออก็แปลกนะ
ใช่ค่ะใช่แล้วทุกที่
ในความเป็นคนคนเดียวกัน
ใช่แล้วคราวนี้ก็คือ เราอธิษฐานกับอาจารย์วันนั้นเราไปนั่งเรียนแล้วอธิษฐานว่า เราขอให้เราได้งานเราตัดสินใจถูกต้องได้งานเป็นที่ที่แบบเหมาะกับเราที่สุดแล้วคือในระหว่างที่นั่งเรียนนะคะบริษัทที่ทำงานอยู่ปัจจุบันเนี้ยเขาก็โทรมาพอดีแล้วก็คือข้อเสนอทุกอย่างที่เราเรียกไปเขาตกลงหมด
อืม แล้ว โอ้
ใช่อืม
โอเคมันอาจจะเป็นเรื่องความเก่งโปรไฟล์ความโชคดีอะไรของตัวของคุณอ้อม
อืม
อือฮึอาจจะเป็นความบังเอิญ
อืม
แล้วเป็นความโชคดีของดวงชะตาของเราที่มันโชคดีก็ได้ นะ แล้วเรื่องอื่นล่ะอย่างของคุณ ภัทรละ
ก็ มี ก็เรื่องงานเหมือนกันครับก็คือจริงๆตอนที่เรียนเริ่มเรียนกับอาจารย์เนี่ยก็คือทำงานที่เก่า ก็ตั้งแต่ตอนนั้นคือ ยอดเนี่ยมันเริ่มตก ยอดเริ่มตกแล้วเราก็มีปัญหากับที่บริษัท ก็เลยจะหางานใหม่
อืม
ก็เริ่มตัดสินใจเริ่มบูชายาครูนะครับแล้วก็อธิษฐาน ไปเรื่อยๆมันก็ได้งานเข้ามาเรื่อยๆได้ยอดขึ้นมาเรื่อยๆจน
ตอนที่ยังอยู่ที่เก่า
ใช่
อือฮึ
แล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยบริษัทที่เราอยากจะได้ตั้งแต่เราเริ่มเรียนจบแล้ว เขาก็เรียกสัมภาษณ์
ก็คือ
ก็คือที่บริษัท
ที่ทำอยู่ปัจจุบันโอ้
ที่ทำอยู่ปัจจุบันใช่
อ่า
คือเขาโทรมาเรียกเองแล้วก็สัมภาษณ์อยู่1ชั่วโมงทางคนสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ เดินไปหา HR บอกว่า เอาคนนี้
อ่า
อา <chuckles> มันก็เป็นเรื่องแปลกครับคือ
อ่าฮะ
รอมานานมากจนสุดท้ายเนี่ยพอบทจะได้เนี่ยก็คือได้มาง่ายๆเลยอืม
อืม ก็ ผลงานของคุณประสบการณ์ความสามารถมันไปพรูฟให้เขาเห็นนะวันนั้นไง
มันก็อาจจะแต่ว่ามันมีหลายๆสิ่งที่เราเชื่อมั่น กับสิ่งที่เราทำ ในเรื่องของวิชานะครับ
อืมฮึ ที่ผมให้คุณทั้งสองเล่าก็เพราะว่าคือมันก็ไปตอบคำถามที่ผมถามไปเมื่อตอนต้นว่าอะไรทำให้คุณเชื่อมั่นได้ขนาด
อืม
ค่ะ
อดทนรออาจารย์ไม่ซื้อบ้านอยู่ไม่อะไรอยู่
อืม
รอจนกว่าอาจารย์จะไปตรวจที่เพื่อที่จะปลูก
อืม
นะฮะ
ครับอืม
4 ปีนั่นก็คือสิ่งที่คุณเล่ามาเมื่อสักครู่ว่าโอเคในระหว่างนั้นคุณก็ทำอะไรบ้าง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ทำเคล็ดฮวงจุ้ยทำ ตามวิชา
มี ครับ
อืม
นอกเหนือไปจากนี้ที่เล่ามาอันเคล็ดแบบ หวนช่างกินลูกเกดหรือบูชายาคูแล้วมีอย่างอื่นที่ได้ทำกันเพิ่มไหมฮะ
ก็มีทำแซกีที่เชียงใหม่
อ๋อ
ครับ
อ๋อคุณพระทำแซกีเหรอฮะรอบไหนฮะเนี่ย
ใช่ รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายของเชียงใหม่เลย
ใช่ครับ
โอ้
อืม
อ่าฮะอ่าฮะแล้วเป็นไงเดี๋ยวนะ ทำแซกีเนี่ยมันใช้เงินไม่น้อยเลยนะ
ครับอืม
คุณกล้าตัดสินใจทำได้ยังไงฮะ
ตอนนั้น ทำแซกีเมื่อตอนเดือน6ปีที่แล้วแต่ตอนที่ตัดสินใจเนี่ยประมาณสักเดือน เดือน1เดือน2คือตอนนั้นเนี่ย คือเป็นคนที่ลงทุนเรื่องของพวกกองทุนหุ้นอยู่แล้ว ตอนนั้นพยายามจัดพอร์ตใหม่พอมารวมเงินเนี่ย เราก็ตั้งเป้าว่าเราต้องการผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์10% 15%อะไรอย่างนี้ไป แต่มีครั้งหนึ่งเนี่ยจำไม่ได้ว่าครั้งไหนอาจารย์พูดว่าฮวงจุ้ยเนี่ยคือการลงทุน แล้วถ้าลงทุนแล้วทำถูกต้องมันได้มากกว่า มันได้แบบชนิดที่ว่า คือให้รู้ว่าคนรวยเนี่ยเขาใช้ชีวิตยังไง
อืม
ก็เลยตัดสินใจ ทำเลย
อืม
อืม อยากลองดูว่าคนรวยเขาใช้ชีวิตยังไง
ก็คือเอาเงินจากกองทุนที่เราลงทุนไปเนี่ย
ใช่ที่สะสมมาทั้งหมด
อ่าฮะ
ครับอืม
ตัดสินใจมาลงทุนทำแซกี
ครับอืม
มันได้ผลตอบแทนไหมเดี๋ยวนะ <laughs> คือลงหุ้นซื้อหุ้นอะไรเนี่ยมันมีขาดทุนมีกำไรแน่นอนมันเห็นเป็นรูปธรรม
ใช่ ครับอืม
แต่ลงแซกีเนี่ย ลงแล้วลงเลยนะมันไม่เห็นอะไรเลยนะ
อืม ก็ต้องบอกว่าก็เพราะว่าเป็นเพราะว่าเชื่อมั่นในอาจารย์
อืม
มากแล้วก็ คือพออาจารย์พูดมาเนี่ยบางทีมันเป็นคำพูดที่เราทำให้เราคิดได้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราเนื่องจากเราศรัทธาอยู่แล้วเราก็ตัดสินใจ ไม่ลองไม่รู้
อืม
ก็เลยตัดสินใจทำไปเลยอืม
เป็นไงฮะทำหลังจากทำแล้ว
หลังจากทำแล้วเนี่ย ก็ยังไม่เห็นอะไรชัดเจนแต่ว่า อธิษฐานขอให้อาจารย์มาตรวจที่ก่อนตอนนั้นแล้วอีกสักเดือนกว่าๆเนี่ยก็ เดือนเก้า
เดือนเก้า
ตอนนั้นทำเดือนหก
อืม
ประมาณ2-3 เดือนก็อาจารย์ก็มาตรวจเลย
อืม
แต่ว่าเรื่องงานเนี่ยก็ยังไม่ถึงกับ ดีเห็นชัดอะไรมาก พอมารู้ทีหลังเนี่ยคือเรานอนผิดทิศ
อืม
ก็คือเขาบอกว่าอาจารย์บอกว่าก็ต้องนอนให้ถูกด้วย ก็เลยไปหา ที่อยู่ใหม่ ขอให้นอนถูกก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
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 แล้วหลังจากนอนถูกนั้นเนี่ย ปรากฏว่ายอดขายปีที่แล้วเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะปิดไม่ได้จะปิดไม่ได้100เนี่ยก็ได้100พอดี
อืม
แล้วพอ ปีใหม่มาปุ๊บ ก็ได้ปรับตำแหน่ง
อืม
ปรับตำแหน่งแล้วก็เลือกไปอยู่อีกแผนกหนึ่งซึ่งใหญ่กว่าเดิม
อ่าฮะ
อืม
อ่าฮะ
ครับ
แต่เท่าที่เล่ามามันก็เป็นผลงานของคุณภัทรเองไม่ใช่เหรอครับ
คือตอนนั้น ตอนก่อนที่จะปิดปีเนี่ยพอดีไปบวชด้วยไปบวชประมาณเดือนหนึ่งช่วงนั้นก็คือไม่ได้ติดต่อลูกค้าไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ ไม่ได้ขายโอเค
ใช่พอหลังจากสึกมาเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่5วัน5วันที่จะปิดปีซึ่ง
<laughs>
มันยอดขายเนี่ยมันยังขาดอีกประมาณ2-3 ล้าน ก็ไม่รู้จะหาจากที่ไหนก็ ขอเลยอธิษฐานบอกว่าขอให้ได้แล้วกัน
โอเค
ขอแล้วสุดท้ายก็ได้ อืม
What มันจะ
มาเองมาเอง
อืม
อืม
มันเคยมีไหมประเภทแบบภายใน5 วันมีซื้อกันยอดสูงๆอย่างเงี้ย แล้วสิ้นปีด้วยเนี่ยนะ
ใช่ใช่
น้อย
สัปดาห์สุดท้ายพอดี
อืม
อืม จะ อะไรมันจะได้พอดีขนาดนั้น
อันนี้ก็ตอบไม่ได้
แต่ก็ได้ตามเป้าแล้วมันก็เป็นผลที่ทำให้ปีถัดมาคุณภัทรเองก็ได้รับการปรับเลื่อนตำแหน่ง
อืม ก็ได้ตามเป้า อ่าใช่
จากผลงานที่เกิดขึ้นโอเค
ใช่ใช่ครับอืมครับประมาณนั้น
อืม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 
อืม
ฟังดูคือนี่เป็นเรื่องของทั้งสองท่านที่เป็นคู่กันแล้วก็เห็น เรื่องราวของฮวงจุ้ยเป็นความสำคัญของชีวิต
ครับ
แล้วก็ลงมือทำโดยที่ประสานไปด้วยกัน ผมเชื่อว่าอันนี้มันเป็นหัวใจของความสำเร็จในการทำฮวงจุ้ยเลยก็ว่าได้ เวลาอาจารย์ย้ำอยู่เสมอว่า ถ้า คู่กันคนหนึ่งทำคนหนึ่งเฉยคนหนึ่งทำคนหนึ่งขัดมันไม่เห็นผล
อืม ครับ
ค่ะ
แต่นี่ทั้งคู่ลงมือทำและเห็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งคู่
ครับ
ทำทุกวิชาตั้งแต่วิชาที่เป็นเบสิกพื้นฐานไปจนถึงวิชาขั้นสูงอย่างแตกี
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือสร้างบ้าน
เรือสร้างบ้าน
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ครับ
เริ่มหรือยังครับเนี่ย
ตอนนี้ก็
เริ่มคุยเรื่องแบบ
เรื่องแบบอยู่แล้วก็เรื่องการจัดสรร พื้นที่
พื้นที่
ครับ
อืม
เราเรียกว่าได้บ้านเราเรียกทันยุค8พอดีสิเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ก็ถือว่าเป็นโชคดีฮะ
ก็ ครับ
ถึงตรงนี้มีอะไรอยากจะฝากไปถึง คน รุ่นใหม่ๆที่กำลังคือดูทั้งสองท่านก็ยังเป็นคนรุ่นใหม่นะฮะ
ครับ
มีอะไรอยากไปฝากถึงคนรุ่นเราหรือคนรุ่นใหม่ที่จะเริ่มเข้ามาเรียนรู้ในวิชาฮวงจุ้ยแต่ว่ายังไม่รู้จะเริ่มตรงไหน
ก็อันดับแรกคืออยากให้ลองเข้ามา ศึกษาเรียนรู้
ดูคลิปก่อนก็ได้
แต่ก่อน นะคืออยากให้เปิดใจก่อน
อืม
เปิดใจที่จะรับอะไรใหม่ๆคือมันเป็นวิชาที่ มันไม่ได้สอนในห้องเรียน แต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดใจที่จะศึกษาเรียนรู้เนี่ยผมว่าทุกคนสามารถ เรียนรู้ได้แล้วถ้าเราเอาสิ่งที่เราได้รู้ ไปลองทำเนี่ยแล้วศรัทธามุ่งมั่นเนี่ยผมว่ามันเห็นผล
อืม อืม
คืออาจารย์บอกว่า มีขอ ให้มี ขอให้รู้ขอให้ทำแล้วทำอย่างถูกต้องมันก็จะเห็นผลตามนั้น
อืมอืมอืม
ครับ
อืมนี่คือคุณภัทรและคุณอ้อมคุณอ้อมนะฮะคุณอ้อมอยากฝากอะไรถึงอาจารย์ไหมครับ
ฝากถึงอาจารย์เหรอคะ อยากจะขอบคุณขอบพระคุณอาจารย์มากๆที่อาจารย์สละเวลาพักผ่อนของอาจารย์เพราะว่าเท่าที่รู้อาจารย์ก็ไม่ได้สุขภาพแข็งแรงมากเลยใช่ไหมคะเพราะช่วยเหลือลูกศิษย์เยอะแต่อาจารย์ก็สละเวลามาสอน อยากจะขอบคุณจริงๆที่แบบอาจารย์เสียสละเวลาแล้วก็ ทำให้ชีวิตของลูกศิษย์หลายๆคนดีขึ้นรวมถึงเราชีวิตเราก็ดีขึ้นเราเชื่อว่าเป็นเพราะอาจารย์
อืม อืม อืม
อืม
ครับ
คุณภัทรฝากอะไรถึงอาจารย์ครับ
ก็เหมือนกันครับคืออยากจะขอบคุณอาจารย์ที่ คือท่านก็ อายุเยอะแล้วจริงๆอ่ะจริงๆหลายๆคนเนี่ยคือถ้าอายุขนาดเนี้ยก็จะพักผ่อนละแต่อาจารย์ยังเสียสละเวลาที่จะมาสอนมาตรวจฮวงจุ้ยให้กับลูกศิษย์ มาช่วยเหลือลูกศิษย์ให้ประสบความสำเร็จ
อืม
ก็ต้องขอบคุณจริงๆครับที่ได้มีโอกาสได้มาเจอกันครับ
ครับ นี่คือเรื่องราวของทั้งสองท่านในวันนี้ฮะคุณสนิสาด่านปานหรือคุณอ้อมและคุณณภัทร วงศ์สกุลทองนะครับ ซึ่งทั้งสองท่านก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หม่าที่ได้เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำตามวิชาที่อาจารย์สอน แล้วก็ประสบความสำเร็จมาเป็นลำดับนะฮะก็มาแชร์ประสบการณ์บอกเล่าให้เราได้รับฟังกัน แต่เหนืออื่นใดอย่างที่ย้ำอยู่เสมอครับว่า อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ทั้งสองท่านพูดอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะฮะ การเชื่อการ จะเรียนรู้อะไรดีที่สุดคือต้องลงมือด้วยตัวเอง ไปเรียนรู้กันได้ครับที่อาคารฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ facebook.com/ ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมาก และก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการสร้างบ้าน
ค่ะ
และ
ครับ
ค่ะ
โอกาสหน้าคงได้คุยกันเพิ่มเติม
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ